อันนี้คือ ล่าๆเลยนะครับ ต้องเรียกว่าการประชุมdebt ceiling นะฮะเพิ่งจบไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ตรงกับเวลาสักประมาณตี 5บ้านเรา ยังเป็นเช้ามืดอยู่ แล้วก็ กว่าจะออกมาแถลงการเนี่ยคุณสังเกตเห็นท้องฟ้านะเนี่ยเควินแมคคาร์ธีออกมาเนี่ยก็เย็นแล้วนะครับ เย็นแล้วเนี่ยที่อเมริกา เพิ่งจบไปเมื่อตะกี้นี้เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนว่า คุณ เควินแมคคาร์ธีพูดอะไรบ้างนะครับอ่ะไป
What changed in this meeting was the president has now selected two people from his administration to directly negotiate with us, Steve Ricchetti and the OMB director. I will have Garrett Graves and my staff meet with them, and we've got a short time frame here to try to find out how we could come to an agreement. But look, I wish we had
ประโยคนี้สำคัญนะฮะสรุปง่ายๆเลยคือเควินแมคคาร์ธีเดินออกมาแล้วก็บอกว่า สิ่งที่มันมีความเคลื่อนไหวคือความคืบหน้าของการประชุมครั้งนี้ <laughs> คือหลายคนรอคุณคุยไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้คุณคุยรอบ2แล้วเหลืออีก15วันคุณต้องมีอะไรชัดเจนกว่านี้ <laughs> แล้วเดินออกมาบอกว่าความเคลื่อนไหวนะฮะความคืบหน้าของการประชุมครั้งนี้ก็คือ President นะฮะคุณโจไบเดนหยิบเลือก2คนจากฝั่งตัวเองออกมา มาเจรจากับ2คนของฝั่งผม และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราได้คุยกัน แค่นี้แหละ <laughs> สรุปคือยังไม่ได้เจรจากันใช่ไหม <laughs> แค่ ทั้ง meeting มีแค่การเลือกคนมา2คนมาเจรจากับ2คนฝั่งของ Republican <laughs> ขอบคุณมากนะคือไม่มีอะไรผมคิดว่ามีการเจรจาแหละแต่ไม่ยอมบอกแต่ว่าก็บอกว่าเป็น2คนมาคุยกันนะแล้วก็พยายามจะหาทางออกให้ได้นะเหลืออีก15วันแล้วนะอ่ะต่อ
done this back in February. I requested then, let's sit down and meet. It took the president 97 days. He and Schumer thought people just want to just raise the debt ceiling without looking at it. And you all know, you've heard me say this many times. This is giving your child a credit card. But they keep reaching the limit, and you have every year after year just raised the limit to a point that now you can't afford it. Shouldn't you look at how you spend your money? And the great thing about this is, in our bill, Limit, Save, Grow, not only are we able to grow our economy, we get more people into the workforce.
ก็บอกว่าผมนะอันนี้ก็เป็นการบ่นของเขานะผมนะ เขาเรียกว่าอะไรเรียกร้องเรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่ February ตั้งแต่เดือน2แล้วเพิ่งจะมายอมส่งคน2คนมาเจรจากับผม นะ ผมไม่โอเคนะเรื่องของเงินที่มันเขาเรียกว่าอะไรเราก็พยายามจะผลักดันนโยบายนะเงินที่มันถูกพิมพ์ออกมาเยอะจนเกินไปในช่วงโควิดเนี่ยเราต้องเอากลับบ้างนะครับไม่ใช่เอาเพิ่มไปอย่างเดียวแต่จุดมุ่งหมายของเราก็คือการเอาเงินส่วนนั้นกลับ
By work requirements, lift people out of poverty.
เราต้องยกระดับความ ยากจน
It helps our supply chain, makes us less dependent upon China, lower the energy costs.
ทำให้ ตัวเราพึ่งพาตนเองได้
That
พึ่งพาตนเองได้ไม่ต้องพึ่งพาจีนแล้วก็energy independent ก็คือไม่พึ่งพาพลังงานใครนะครับอยู่ได้ด้วยตัวเอง
helps with Environment around the world, lowers the CO2 emissions globally.
แล้วก็
Then when you look at permitting
สิ่งแวดล้อมด้วย
reform, that in itself will help America build things again, help us to compete around the world as well.
lower to CO2 นะ
Something that every
นี่คือบิลที่เราผ่านร่างไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ยก debt ceiling ให้แล้วนะ ไม่ใช่เราไม่ยก debt ceiling debt ceiling เรายกให้ไปตั้ง 1.5 billion trillion นะ 1.5 trillion ขอมาแต่เราตัดไปเยอะ แต่ว่าเนี่ยเราก็ยกให้แล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่ยกเพดานหนี้ให้นะ แต่ว่า Democrat เองเนี่ยที่ไม่ยอมผ่านร่าง
American wants. Cut that red tape so we could build the things that we desire. Limit spending into the future. We know government has spent too much. And the savings. I mean, only in America, only in Congress would it be up for debate of whether, with the pandemic over, billions of dollars you already appropriated that people have not spent for 2 years, to pull that back and give it back to the hardworking taxpayer of America.
เรารู้ว่ารัฐบาลจะใช้ เงินเยอะนะ
I don't see how that's even
บอกผมก็ไม่เข้าใจนะ government เนี่ยก็ใช้ตังค์เข้าไปตั้งเยอะนะ แล้วก็เราพิมพ์เงินไปเยอะเกินไป ก็แค่ดึงเงินกลับมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอเมริกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันยากจังเลยนะ
debatable, but only in Congress do Democrats think
มันยากตรงตังค์มันน้อยไป ไง
they have a hard time doing that. So that doesn't mean we're going to get to an agreement. All it means is I think the process is a better process, is something I've been requesting for a long time that gives us a structure to actually be more productive, but a short time frame to get it done.
Did you talk any substance in this meeting, any policy substance, any closing?
We did. We went round and round giving our different perspectives. And when it finally came, I said, Mr. President, these are all good discussions, but frankly, these are things that we discussed on February 1st. Had we been able to talk for those 97 days, we could have got a lot done. We could have talked about broader things, but unfortunately,
บอกว่าแล้วมีการพูดคุยอะไร
you narrowed what we could talk about. You
กับไบเดนบ้าง
made mischaracterizations
นะก็บอกว่าก็มีคืบหน้าอยู่ แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันน่าจะพูดกันตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือน2นะ ไม่ใช่รอมา90กว่าวันเนี่ยแล้วก็มาเพิ่งจะมาเริ่มคุยกันเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะ
of what Republicans would do. We actually proved today we're spending more on veterans. So let's stop the political games. Let's get down.
บอกว่าอย่ามาเล่นเกม
We've only got 15 days to go.
การเมืองกันได้ไหมมาคุยกัน
And let's be serious about this. And he agreed with that tactic.
What numerical, what number are you looking at for in terms of total cuts to attach to the debt ceiling increase? And are you open to a debt ceiling increase of 2 years?
Look,
Go beyond 2024?
in the Republican plan, we raised it for 1.5 trillion.
บอกว่า
We cut almost 5 trillion, or made savings, found that we could find the savings.
<chuckles> โคตรโหดเลยนะเขาบอกว่าคุณเดี๋ยวเข้าใจก่อน Republican เนี่ยขึ้นยกระดับหนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะยกเพดานหนี้ให้แล้วนะ 1.5 trillion นะเราตัดไปเกือบ5 trillion <chuckles> โคตรโหดเลยตัดไป5นะอนุญาตให้แค่ 1.5 มันน้อยมากไงนะแต่ก็เขาบอกว่ามันจำเป็นนะก็มี เหตุผลอยู่นะ
I think anytime somebody wants to raise the debt ceiling more, show me where you want to save more. That's really the framework that we laid out. We're open to discuss, but
อา บอกว่าคุณจะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะขอเพิ่มเพดานหนี้อะคุณต้อง คุณต้อง propose แผนมาให้พวกเราสิว่าแล้วคุณจะประหยัดเงินยังไงนะถ้าคุณจะเพิ่มหนี้คุณก็ต้องเพิ่มการประหยัดมากขึ้นด้วยนะไม่ใช่เอาแต่จะเพิ่มจะเพิ่มจะใช้เงินใช้เงินแล้ว ตัวเองไม่ยอมลดค่าใช้จ่ายของตัวเองลงนะครับก็จะเพิ่มหนี้ได้แต่ว่าคุณก็ต้องลดค่าใช้จ่ายลงด้วยนะเช่นเดียวกัน
From the same perspective is, if we're able to save $5 trillion to raise the debt ceiling and you want to go longer, you got to be open to doing more items as well.
But are you talking going more than that?
Yes, ma'am.
บอกถ้าคุณอยากจะเพิ่มหนี้มากกว่านี้เนี่ยเพิ่มเพดานหนี้มากกว่านี้คุณก็ต้องลดหนี้ให้มากกว่านี้ด้วย
Look, I look at the bill we passed. We're the only ones that have been able to raise the debt ceiling. What we look to is limit, save, grow. I want to curve inflation. We all know how inflation created in America.
บอกผมอ่ะอยากจะแก้เงินเฟ้อนะคุณก็รู้ว่าเงินเฟ้อมันมีผลกับคน
Democrats spent $6 trillion more dollars. Every economist will tell you, everybody warned us about it.
อเมริกันแค่ไหน
And then unfortunately, even the Treasury Secretary lied to us about it, said it was transitory, when it caused more damage
ขนาด เจเน็ตเยลเลนเองเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยก็ยังโกหกเราเลยนะบอกว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวแล้วทุกวันนี้มันชั่วคราวที่ไหน
than harm to every American. What we're able to do by limit is curb the inflation. We want to get off our dependency on China.
เราจะต้อง
How do we do that?
ไม่พึ่งพาจีนนะ
We help our supply chain. We get more people out of poverty into work. And remember what we're talking about
เราจะต้อง
when we're talking about working.
หยุดกับดักความจนความยากจน นะเปลี่ยน
It's only for those people
คนจนให้กลับไป ทำงาน
who are able-bodied with no dependents. You could be going to school, no problem. You could be looking for work, no problem. Wisconsin just passed this by 82%. The president, as senator, voted for it. We find every statistical data, it helps Americans get better jobs and work. And then let's just turn it on its head. So if you take a Democrat position, what you're telling to Americans is, I need to go borrow more money from China to give to somebody who's able-bodied, no dependents, and pay them not to work.
โหดนะโหดแรงกันนะบอกว่า ให้ผมมองในมุมของ Democrat นะperspective นะมุมมันก็คือการเดินไปบอกประชาชนว่าเฮ้ยพวกคุณทุกคนพวกเรากำลังจะยืมเงินจากจีนเอามาจ่ายให้กับคนที่ไม่ทำงาน <laughs> นะ
But what you really want to help them is get them into the workforce. Give them a sense of pride. Give them more
บอกว่าแต่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดการพัฒนาแบบยั่งยืนก็ต้องผลักให้เขาไปทำงานนะครับเมื่อทำงานแล้วมันก็จะได้ sense of pride ก็คือแบบว่าจะได้รับความรู้สึกของการแบบได้รับรางวัลนะคุณทำงานคุณได้ของตอบแทนแต่ไม่ใช่ไม่ทำงานแล้วก็จ่ายเงินแจกเงินให้อะไม่ใช่
More in common. Every statistic tells you it helps the individual. And I want to help more Americans. I want to get us off the dependency of China,
อันนี้แหละคือการช่วยอเมริกันจริงๆ
and I want to curve inflation. But more importantly, I want to stop that supply chain problem too. Yes, ma'am.
อ่ะประมาณนี้ครับค่อนข้างยาวนะผมเปิดให้ไม่หมดไม่ได้นะครับแล้วก็ไอ้ที่สำคัญที่สุดคือตอนที่เขาออกมาแถลงอยู่ข้างหน้า ไอ้เนี่ยข้างหน้าตึกอะนะอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวฟังตรงการแถลงหน้าตึกก่อนนะก่อนจะเข้าไปข้างในนะ
Get a meeting. It's unfortunate we are where we are, but the good thing about it is Republicans always look.
We're still very far apart at this point.
Yes.
What progress was made in this meeting? And you wanted to see a deal by the end of the week. When do you think a deal could be possible?
Yes. It is possible to get a deal by the end of the week. It's not that difficult to get to an agreement.
ประโยคนี้สำคัญนะครับ It is possible นะครับมันไม่ใช่ไม่เป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปได้นะที่จะทำให้ทุกอย่างจบภายในสัปดาห์นี้นะครับ It is possible นะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
When you think about Limit, Save, Grow, the bill we passed, we raised the debt ceiling. We cap future spendings. We grow our spending in Congress by 1% each year. That gives you trillions of dollars of savings.
ประมาณนั้นนะครับอันนี้มันน้ำๆนะเขาเครียดฟัง <laughs> เยอะเกินนะนี่ผมฟังแล้วล่ะแต่ถ้าเปิดแล้วมันจะ หมดรายการกันพอดีนี่บรรยากาศการ เข้าประชุมครั้งนี้นะครับก็อันนี้พาดหัวข่าวของ CNBC ลองดูซิว่าโจไบเดนพูดอะไรนะโจไบเดนก่อนเข้านี้ก็มีการพูดว่า โจไบเดนนะฮะ will meet the House of Speaker ก็คือเจอกับเควินแมคคาร์ธีนะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าน่าจะหาทางออกได้และอเมริกา จะไม่ประสบปัญหา debt ceiling นะครับหรือการติดเพดานหนี้หรือผิดนัดชำระหนี้นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ พูดเอาไว้ทั้งคู่ก่อนจะเข้าประชุมนะฮะ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดของCNN เลยนะเรียกว่าไลฟ์นาทีต่อนาทีหลังจากที่ มีการประชุมกันนะเนี่ยอันนี้คือเมื่อจบไปเมื่อ2ชั่วโมงกับอีก19นาทีที่แล้วนะครับเขาก็จะไลฟ์แบบนี้เลยนะครับว่าก่อน อัปเดตกันแบบเป็นช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตแบบนี้เลยนะครับผมก็นั่งอ่านอยู่นี่แหละนะก่อนที่จะมารายงานให้เพื่อนๆฟังนะเนี่ย คุณ เขาเรียกว่าอะไรเช็คกูเมอร์ใช่ไหมอ่ะเราดูต่ออันนี้พาดหัวรอยเตอร์เขาก็สรุปจุดที่น่าสำคัญได้น่าสนใจลองดูไอ้ตัวคลิปของรอยเตอร์นิดนึงครับเขาตัดยาวๆมาเลยสั้นๆเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายหน่อยนะ
Set the stage to carry on further conversations. We only have 15 days really to go.
เหลืออีก15วัน
We've got to find a way that we can curve our spending, raise our debt limit, and also grow our economy.
ประโยคนี้สำคัญนะฮะเขาบอกว่าเราจะหาทางที่จะ shape debt จัดการเรื่อง debt ceiling จัดการ inflation แล้วก็ shape economies นะครับ debt ceiling ก็คือปัญหาเป็นอะไรที่ร่วมกันสังเกตนะการพูดครั้งนี้คือ debt ceiling ก็คือเป็นเป้าหมายร่วมกันของทั้งคู่นะต้องการจะยกระดับเพดานหนี้ Republican ต้องการแต่ว่า Democrat ก็ต้องการเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือฝั่งหนึ่งต้องการจะ economics นะครับเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจอีกฝั่งหนึ่งต้องการจะ shape inflation มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือน mandate ของ Fed ไงนะมันเหมือน mandate ของ Fed เลยนะครับฝั่ง Republican ต้องการจะ shape inflation นะครับไม่อยากให้พิมพ์เงินเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อนะครับฝั่ง Democrat ต้องการจะพิมพ์เงินเพิ่มเพราะต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจไป กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกันนะมองอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สองอย่างนะฮะค่อนข้างตรงนี่คือ mandate ของเฟดชัดเจนนะแต่มันเป็นการสู้กันของสองพรรคนะในขณะที่เป้าหมายร่วมกันก็คือสุดท้ายจะนำพาไปสู่การทำ debt ceiling คือยกระดับเพดานหนี้นะจะทำอย่างไรที่ 3 อย่างนี้มันจะไปด้วยกันโดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่มีปัญหานะ
And the president agreed to appoint a couple people from his administration to sit down and negotiate directly with my team. So I found that to be productive personally.
<laughs> เข้าใจเปล่า สุดท้ายเนี่ยท่านประธานาธิบดีก็ ตัดสินใจหยิบ2คนของท่านนะเลือก2คนของท่านมาเจรจากับ2คนของผมนะ my teams and ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ productive แล้วนะค่อนข้างจะมีการมี productive แล้วเพราะที่ผ่านมาเรียกร้องมา90กว่าวันไม่เคยยอมเจรจานะอันนี้คือยอมเจรจาแล้วหยิบ2คนมาเจอกับ2คนของผมก็งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีการเริ่มเจรจาแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นในมุมของชาวบ้านทั่วไป เพิ่งจะเริ่มหยิบคนมาเจรจาเหรอครับท่าน <laughs> แล้วเมื่อมันจะทันไหมครับอันนี้มันเหลือ15วันแล้วนะฮะ
But we've got a lot of work to do in a short amount of time. It is possible to get a deal by the end of the week. It's not that difficult to get to an agreement.
The bottom line is that we all came to agreement
นี่ชัค ชูเมอร์นะ
that we were going to continue discussions in the way that I believe Speaker McCarthy described, which was agreed to by all of us in the room together. And hopefully we can come to an agreement. We don't have much time, but default is just the worst, worst alternative. And the having a bipartisan bill in both chambers is the only way we're going to avoid default. Hakeem and I are committed to trying to get that bipartisan bill done.
ก็เป็นคำพูดของจากฝั่ง lawmaker นะ ครับของทั้งสองฝั่งนะครับบอกว่าbipartisan
I think we
bill นะคือสิ่งเดียวที่เราจะอะไรวะคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกับดักหนี้เพราะว่าถ้าเราผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่มันคือมหันตภัยขั้นสูงสุดเพราะฉะนั้นผมและทีมจะพยายามทำ bipartisan bill ให้ออกมาจงได้อะไรประมาณเนี้ยนะก็ให้ออกมาให้เร็วที่สุดให้ทันเวลานะครับเวลาก็น้อยลงเต็มทนแล้วนะฮะวันนี้วันที่17ก็จะบีบหัวใจไปเรื่อยๆ โอเคอันนี้คือข่าวนะอันนี้คือเดี๋ยวเรามาเมาส์กันนั้นนะเมาส์กันอันนี้บรรยากาศนะครับก็เมื่อวานก็วุ่นวาย ประชุมตั้งเยอะอะเพื่อนๆได้แค่นี้เหรอนะฮะส่วนตัวผมมองว่า ไม่หรอกจริงๆอะหลังฉากอะคุยมากกว่านี้เยอะนะฮะ ประชุมตั้งเยอะนะออกมาบอกว่า หยิบแค่2คนคุยกันเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวคุยกัน จริงๆแล้วผมเชื่อว่ามันยังคุยไม่ลงตัวนะ มันยังคุยไม่ลงตัว แต่ว่า หรือลงตัวแล้ว แต่ว่ามันจะต้องลากไปไหม เป็นเกมการเมือง ถ้ามองแบบ conspiracy หน่อยนะ อาจจะผิดหรือถูกอะไรนี้ โยนโจทย์ไว้ก่อนนะ แชร์เล่นๆนะ บางคนอาจจะมองเรื่อง conspiracy เพราะว่า เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย การที่ถ้าคุณจบเร็วนะ ถ้าคุณจบเร็ว เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนว่าจบเร็วกับจบช้ามันมีผลดีผลเสียยังไง ถ้าจบช้าๆ คือล่อไปใกล้ๆวันที่ 1 เลยนะฮะ อันนั้นมีความเสี่ยงเรื่องโอ้คุณอาจจะผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาจริงๆนะ คุณไปรอจนใกล้ๆจะหน้าผาตกเหวแล้ว แล้วมันตรงขอบพอดี งั้นอุบัติเหตุมันอาจจะมีนะครับ ในขณะที่ ถ้าจบเนิ่นๆ หนึ่งคือมันปลอดภัย คุณก็เลิกทะเลาะตั้งแต่ก่อนจะไปถึงหน้าผาใช่ไหม ยังเหลืออีกตั้งหลายเมตรนะ คุณไม่ตกหรอก ยังสบายอยู่นะฮะ ถึงล้มกันไปผลักกันไปตอนนี้มันยังตกบนพื้นนะ มันยังไม่ตกหน้าผา แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า ลองคิดดูสิว่าถ้าทุกอย่างมันจบลงเร็ว แล้ว มันเป็นผลลัพธ์ที่มันไม่ดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับ คือเดินกลับไปบอกฝั่งที่เป็นผู้สนับสนุนตัวเองไม่ได้นะว่าทำไมตรงนี้โดนตัด ทำไมตรงนั้นโดนตัด ถ้ามองจากฝั่งไบเดนนะฮะ ฝั่งไบเดนเนี่ย การเดินกลับไปแล้วบอกแฟนคลับว่า หรือบอก FC หรือบอกผู้สนับสนุนว่า งบทหารโดนตัดไปนะ อ้าว แล้วคิดดูว่าจะอะไรขึ้นนะฮะ ฝั่งกลาโหม หรือว่าจะเป็นทหารผ่านศึกหลายๆคนเนี่ยก็ ทำไมอ่ะ ทำไมเลือกตัดของผมอ่ะ ของผมมันไม่สำคัญใช่ไหม ผมไปรบเพื่อชาติ ผมขาขาด ไม่นู่นไม่มีไม่อะ คือไม่สำคัญใช่ไหม เลิกตัดของเราเหรอ แล้วทำไมไม่ไปตัดอันนั้น มันจะเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนนะครับ การเรียงลำดับความสำคัญ สังเกตนะว่าเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยก็ไม่ได้ พยายามจะไม่ฟันธงว่าใครสำคัญกว่าใครนะครับ แต่ว่าถ้ามันถึงจุดที่ใช้จ่ายหนี้ไม่พอ หรือว่าตอนเจรจาอยู่เนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านประธานาธิบดีที่จะเลือกตัดใครแล้วก็ เจรจาให้มันโดนตัดหรือไม่โดนตัดนะครับ เป็นไปได้ท่านประธานาธิบดีไบเดนก็ไม่อยากจะตัดอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเดี๋ยวทัวร์ลง ตัดปั๊บ ไอ้ sector นั้นบ่นแล้วก็ด่านะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ทั้งขึ้นทั้งล่อง งั้น เราก็เห็นท่าทีของคุณไบเดนนะไม่ยอมท่าเดียวเลยนะ ผมก็เข้าใจได้นะ อันนี้มุมมองผมนะ เพื่อนๆก็ลองช่วยๆกันแชร์หน่อยแล้วกัน ในมุมของ Republican นะ การเดินกลับไปบอกกับผู้สนับสนุนตัวเอง บอกว่า ไปยอมไบเดนนะให้เพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน ตอนแรก 1.5 trillion เพิ่มเป็นเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ เพิ่มไปนะครับ แล้วก็ยอมให้เขาเพิ่มงบไปทำตรงนู้นตรงนี้เพิ่ม มันคือการบอกว่าอะไร มันคือการบอกว่า you อ่อนแอนะครับ แล้วก็ เนี่ยท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศชัดเจนแล้วว่าปล่อยมัน default ไป ทำไมคุณเควินแมคคาร์ธีไม่ทำไปตามท่านอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะ มันจะเกิดคำถามพวกนี้กับ supporter ของฝั่งตัวเองนะฮะ แล้วถ้ามันจบท่านี้ตั้งแต่ตอน week สัก2 week ก่อนหน้ามันมีเวลาเหลือไง นี่ยังเจรจาไม่จบนี่จบท่านี้ได้ยังไงนะฮะมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันดูไม่ดีนะมันดูไม่ดีแต่ถ้าเกิดรอไปใกล้ๆนะรอไปใกล้ๆแล้วไปจบท่านี้นะสุดท้ายเดโมแครตก็ยอมถอยนะโดยการตัดงบไปบางส่วนแล้วก็รีพับลิกันก็ยอมถอยโดยการเพิ่มงบให้เดโมแครตประมาณบางส่วนนะครับแล้วมันไปจบตอนใกล้ๆเลยนะฮะ มันยังพอเดินกลับมาบอกผู้สนับสนุนตัวเองได้ว่ามันไม่ทันแล้วจริงๆนะเดี๋ยวประเทศมัน default ว่าไปอะไรเงี้ยหรือเปล่านะฮะก็จบแบบ ต่อรองกันอย่างนี้จบตั้งแต่ตอนแรกมันจะเหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าต้องไปให้สุดถ้ามองตามทฤษฎีนี้ต้องไปให้สุดเลยต้องถึงจะรู้ฉากจบแล้วอะต้องเล่นให้สุดนะฮะเจเน็ตเยเลนก็ต้องเล่นบทหนักเหมือนกันว่ามันจะหนักนะอันนี้มองโคตร conspiracy เลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะก็ผมก็เชื่อว่านักการเมืองเขาข้างหลังเขาคุยมากกว่านี้อยู่แล้วไม่ได้คุยอย่างที่เขาประกาศมาหรอกนะเข้าไปตั้งหลายชั่วโมงอะไรกันได้การหยิบคน2คนมาคุยกันเนี่ยนะ <laughs> คุณไม่คุยเรื่องอื่นเลยเหรอไม่น่าใช่นะครับผมว่ามันเป็นเกมนะมันเป็นเกมมันนี่เกม politics เกมมันเป็นเกมการเมืองอย่างแท้จริงนะก็แต่แค่เราแค่ยังเราไม่ได้เข้าไปนั่งในห้องด้วยเราก็เลยอาจจะไม่ได้ยินอะไรมากมายนะครับแต่มันคือเกมการเมืองเล่นกันต่อไปนั้นฉากนี้ผมก็ยังมองเหมือนเดิมว่า ลากกันไปให้ถึงจุดใกล้ๆที่สุดนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็จะหาทางออกได้ผมยังเชื่อแบบนั้นแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดการลากไปใกล้ๆขอบมากๆเนี่ยอุบัติเหตุมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะก็ ไม่รู้อะเหมือนเราตกลงไว้แบบเนี้ยนะเราตกลงไว้แบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เปิดเช้ามานะออกสื่อแถลงแบบนี้นะ คุณแถลงแบบนี้ผมแถลงแบบนี้นะภาพมันจะได้ไปด้วยกันโน่นนี่นั่นคุณมั่นใจได้ไงว่าคู่แข่งคุณตรงข้ามจะทำตามกันที่ตกลงไว้ ในบางเวลาถ้าเขาทำอะไรที่มันผิดไปจากที่เราตกลงกันไว้นิดเดียวเนี่ยแผนมันเปลี่ยนเลยนะ แผนมันเปลี่ยนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรอะไรมันก็ไม่แน่ <laughs> อะไรอะไรมันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเผื่อความเสี่ยงส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวมองว่าตลาดจะผันผวนสุดๆนะครับเพราะว่าถ้าเรารอจนถึงใกล้ๆนะโดยเฉพาะยิ่งวีคสุดท้ายเนี่ยเราได้เห็นแน่ เหลือ15วันนะครับวีคสุดท้ายเนี่ยผมว่าได้เห็นแน่ๆเลยนะแต่จะรอไปถึงวันสุดท้ายหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ หรือวีคสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะต้องแบบบีบหัวใจสุดๆและวีคสุดท้ายนี่แหละมันค่อนข้าง critical นะครับแล้วสังเกตไหม progress ของการประชุมแต่ละครั้งมันเหมือนถูกเขียนบทสคริปต์ไว้แล้วอะทีละนิดนะครั้งแรกเจอกันบอกว่าทะเลาะกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งที่2จะเจอกันบอกเลื่อน วันนี้มาครั้งที่3เจอกันบอกได้แต่งตั้งคนเจรจากันละ มันเหมือนถูกวางหมากไว้ตึ๊ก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 ยังไงไม่รู้นะแล้วก็ จบนะอะไรเงี้ยนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวหมดเลยนะไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับก็เพื่อนๆจะคิดยังไงก็แล้วแต่แนวข่าวผมอ่านจบแล้วนะเพราะฉะนั้น เดวิดแมคคาธีก็ออกมาพูดแค่นี้นะครับเราก็ที่เหลือเราไปคิดจินตนาการเอาเองนะแปลกดีนะครับประเทศไม่มีระบบประกันสุขภาพให้ประชาชนแต่นี้บานปลาย เกมการเมืองจริงๆนะครับ มันเกี่ยวกับคะแนนเสียงถูกต้องนะครับเพราะตอนจบเนี่ยถ้าเดินออกไปบอกผู้สนับสนุนตัวเองไม่ได้ว่าเราชนะคะแนนเสียงก็ตกและคะแนนเสียง มันคืออะไรครับมันก็คืออำนาจนะ ก็การได้คะแนนเสียงมันคือได้อำนาจ สุดท้ายโลกเราก็ กระหายอำนาจกันอยู่ดี <laughs> ใช่ละเกี่ยวไหม <laughs> ผมว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อำนาจในการปกครองประเทศไง ก็ว่าไป ไปดูต่อนะครับตอนนี้ก็ไบเดนแมคคาธีนะครับเหมือนเดิม นี่คือพาดหัวข่าวของบูมเบิร์กนะครับก็ประโยคเดียวกันนะคงไม่ต้องให้ฟังเยอะ นะ
We're still very far apart at this point. What progress was made in this meeting?
Yes.
And you wanted to see a deal by the end of the week.
ซึ่งอันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับเป็น breaking news นะของทุกๆช่องนะฮะประมาณนั้นอ่ะผมพาไปดูเรื่องของตัวนี้กัน US track on June 1st นะครับเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ทั้งสองคนจะเล่นเกมการเมืองยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเจเน็ตเยเลนก็ออกมาพูดอีกแล้วนะครับทางTreasury นะออกมาย้ำอีกรอบว่า ตังหมดจริงๆนะ1 June เนี่ย <laughs> ยังคงย้ำคำเดิมนะฮะก็ track on June 1st นะครับ default without debt ceiling hike นะฮะ ก็ว่าไปถ้า debt ceiling ยังไม่ยอมขึ้น หมดแน่ๆนะตังอ่ะนะก็มายืนยันนอนยันนั่งยันตะแคงยันแล้วก็ยังขาดตีลังกายันใช่ไหมเมื่อวานเพื่อนๆบอก <laughs> คือไม่รู้กี่ยันแล้วนะก็คือต้องรอนะ การขึ้นหนี้การขึ้นเพดานหนี้ต่อไปนะครับ โอเคผมพามาดูที่คุณอีลอน มัสก์เมื่อวานนะมีการให้สัมภาษณ์สื่อที่น่าสนใจนะครับวิพากษ์วิจารณ์เฟดนะอีลอน มัสก์บอกว่า Fed will be too slow to lower interest rate again นะครับเฟดจะเขาเรียกว่าอะไรดี สุดท้ายแล้วนะอีลอน มัสก์ก็พูดประมาณนี้สุดท้ายแล้วเฟดก็จะช้าเกินไปในการลดดอกเบี้ยอยู่ดีนะครับเดี๋ยวสุดท้ายตอน ประมาณว่าเดี๋ยวสุดท้ายเฟดต้องลดดอกเบี้ยแต่สุดท้ายเฟดจะลดดอกเบี้ยเมื่อสายเกินไปอย่างนี้ว่า ช้าเกินไปที่จะลดดอกเบี้ยนะครับพอลดตอนนั้นเสร็จเดี๋ยวก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งปัญหานั้นน่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนั่นแหละนะฮะ คุณเลิกหยุดขึ้นดอกเบี้ยช้าขนาดนี้จริงๆคุณหยุดขึ้นได้นานแล้วคุณไม่ยอมหยุดแล้วนี่คุณ ยังจะประมาณจะประคองต่อกว่าจะไปลดก็คือสายเกินไปแล้วนะครับเศรษฐกิจก็พังชิบหายหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายเฟดก็จะลดดอกเบี้ยช้าเกินไปนะอันนี้คือประโยคพาดหัวข่าวของอีลอน มัสก์